ครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาจากตรังนะครับ มายังกระบี่นะครับ ระยะทางก็ 95 กิโล ตอนนี้มาอยู่ที่อ่าวนางนะครับ ก็พา FC มาชมบรรยากาศท้องทะเล น้ำเขียวชอุ่มนะครับ ก่อนจะเข้าไปตลาดคลองแห้งครับ เพราะว่าตลาดคลองแห้งครับก็จะมีถนนคนเดินนะครับ ช่วงตอนเย็นๆ แต่ช่วงเที่ยงๆแม่ค้าก็กำลังทยอยลงของกันอยู่ เดี๋ยวผมมาขอพักผ่อนก่อนนะครับ ที่จอดรถใต้ต้นไม้ เดี๋ยวเอาร่มกางแล้วก็พักผ่อนก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปยาวๆกันนะครับ ตลาดคลองแห้งตอนเย็นๆนะครับ
บัวแตกเลย
<laughs> ดังอ้าว นี่ครับก็จะมีนะครับจะมีร่มกลางครับก็ร่มนะครับคันละ60 บาทนะครับก็จะกางร่มให้แม่ค้าครับนี่กำลังกางอยู่ครับนี่ แม่ค้าคือบางคนไม่พาร่มมาครับก็จะให้นะครับสะดวก นะครับ เต็นท์ละ10 บาทครับ60 บาทต่อวันก็หลายตังค์ครับ กางให้หมดเลยนะครับขับรถมากางปุ๊บก็ไปในตลาดนะครับตลาดจะไปตรงเลยนะครับท่านผู้ชม มีล้างอัดฉีดด้วยครับบริการล้างอัดฉีดตรงตลาดเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ที่เวลาเที่ยงยังไปทางแล้วอันนี้มันอยู่พักอย่างเราก็เริ่มทยอยลงอยู่นะครับท่านผู้ชมทยอยลงตลาดก็จะตรงครับ นี้ถนนสายนี้รถวิ่งได้นะรถผ่านไปมาได้ของเต็นท์ก็จะมาลงกันนะครับค่าล็อกก็ประมาณ100 กว่าบาทครับบอกว่า140ค่าเต็นท์ต่างหากก็ประมาณ60 บาทครับนี่นะครับไปลงเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทยอยลง เป็นหลายหลังครับ นี่ครับลงแล้วลงเต็นท์แล้วนะครับนี่60 บาท60 บาทเดี๋ยวสักพักตอนเย็นก็จะมาเก็บนะครับนี่น้องเขา ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของตลาดครับบางมัดนะครับเจ้าของตลาดกำลังเดินไปแล้วนะครับ มาเคลียร์ตลาดเอาแม่ค้าเคลียร์กับแม่ค้าครับแม่ค้าก็จะมาติดต่อกับบางมัดได้เลยนะครับกำลังเดินไปแล้วนะ
Jalanก่อน
ตอนนี้เวลาก็เนี่ยครับท่านผู้ชมก็เวลาบ่ายสามกว่าๆครับท่านผู้ชมก็นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ คลองแห้งครับท่านผู้ชมมัสยิดคลองแห้งอยู่จุดโน้นนะครับตอนนี้ครับ ถึงเซเว่นก็จะเป็นตลาดนะครับท่านผู้ชมในตลาดก็จะมีวัน พุธตอนเย็นๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดดูนะครับ นะมีของขายมากมายเลยครับช่วงนี้ช่วง รอมฎอนครับ รอมฎอนเดี๋ยวไป เข้าไปหาอาหารไว้แก้บวชหน่อยนะครับ นี่มีของขายมากมายเลยครับท่านผู้ชมมีพวกผักพวกอะไรมีครบเลย ครับ ครับบรรยากาศใน ตลาดตอนเย็นๆนะครับตอนนี้เวลาก็บ่ายสามกว่าแต่แม่ค้าก็ยังลงไม่หมดนะครับ ยังลงไม่หมดนะครับ มีพวกไก่พวกปลาพวกน้ำพริกครับมีครบเลยนะครับ ที่ตลาด คลองแห้งวันพุธ เดี๋ยวหาซื้อขนมหน่อย ไอ้น้อง เอานุ่มนิด ครับอ๋อไม่เปลือ
ไปซื้ออะไรก่อน
ไม่เปลืออะ
ไปซื้ออะไรก่อน
เอาไม่เปลือไว้เอา ไม่เปลือรอก็ได้ไว้กินไว้แก้บวชนี่ เออได้ ยังไม่ทำที่ใช่ไหม โอเคโอเค
สลับมาไม้ตัวเดียวอ่ะ
เออเดี๋ยวมองให้ดีว่านี่
เอาเลย
อันนี้ก็ได้นี่ไว้แก้บวชเลยครับ ไปกินด้วยกาแฟ ไข่เปื่อยนี่ ตุ้ง20เออเอาอันนี้ตุ้งหนึ่งเลยก็ อันนี้ตุ้งหนึ่ง ครับอ่ะเอาเบียร์ เดี๋ยวต้องอุดหนุนนะ20-40 บาทเดี๋ยวเอาไปทาน กาแฟเอาไว้แก้บวชครับไว้แก้บวช วันนี้วันที่4แล้วครับวันที่4เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปด้านในต่อครับ แล้วนะครับขนมเอาไว้แก้บวชนะครับ พาท่านจะไปชมด้านในต่อครับนี่มีของขายมากมายเลยครับ มีข้าวกันไหม ข้าวเปล่ามีใช่ไหมโอเค ไอ้นี่แกงไรเหรอ แกงไร นี่ไก่ใช่ไหม ปลาเลย อันนี้แกง แกงนี่ละตุ้งนะ แกงอะไร แกงอะไรอีกล่ะ แกงเผ็ดนะ เอ้ย แกงเผ็ดแล้ว อันนี้ปลา ปลาอะไรนี่ ฮะ ปลาอะไร ไก่มีไหมอะ ไก่ ต้มไก่มีไหม อันเนี้ย ปลาทะเลเหรอ เอาก็ได้ ก็ได้ ครับ ได้ เอาสองถุง กระเป๋าด้วยนะ สาม สาม ได้จ้ะ แล้วมีไอ้นั่นไหม มีกล่องไหม เอาไว้บน ได้ครับ ได้ ครับ ไปแล้วนะครับ นี่หาข้าว แกงเอาไว้แก้บวช แกงเอาไว้แก้บวช ขนมด้วยนะครับ นี่มา อันนี้อะไร นี่อะไรเหรอ 10 บาท 10 บาทครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ กับข้าวนะครับ มีสองสามอย่างเลยนะครับ แกงด้วย แกง มีปลา ต้มปลา แกง อันนี้แกงอะไร อันนี้เขาเรียกแกงอะไร เรียกแกงอะไร เนื้อ ออกแกงเนื้อ ออกแกงเนื้อครับ โอเค เดี๋ยวไว้แก้บวช มีอะไรจ้ะ แก้บวช สามสี่ถุง โอเคเลย เต็มเลย โอเค เอาไป ไปแล้ว เดี๋ยวเรา กับแกงไก่ วันนี้สามคนวันนี้สามคนนี่ เออ ครับของวันพุธครับมีของมากมายเลยนะครับ
เล็กก็ได้เล็กก็ได้ไหมคะ
จ้าได้เลยอ๋อ เก่ง เก่งบ้านครับ โอ เค เดินได้นะเดินได้นะ อ๋อแว่นมือสองก็มีครับเป็นใหม่ๆ แว่นสวยๆครับแว่นสวยๆโน่แม่ค้าก็สวยนะแว่นสวยๆเลยอันละร้อยละร้อยครับ อะไรนะโอ้กระยำโอ้โหเอามาเพื่อกันไหม บวชมารู้ตัว ดันนะอ๋ออ๋อ
ลุยคือบ่ ฮะ คือ
ครับก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมเสื้อผ้าครับเสื้อผ้ามือสองใหม่ก็มีครับ นี่ทั้งมือสองตัวละ40 40แล้วก็ผ้าใหม่ผ้าเด็ก ครับสวยๆครับ ที่ตลาดคลองแห้งวันพุธนะครับมีทุกวันพุธนะครับ คนเยอะนะครับช่วงนี้ช่วงหยุดงานพอดีครับเวลาเข้าประมาณ5 โมงกว่าๆครับ เลิกงานนะครับผู้คนก็หลั่งไหลกันมาที่ตลาดนะครับ จะเดินผ่านโซนของกินมามีของใช้ก็มีเพียบครับทั้งกรอบ โทรศัพท์ เคสโทรศัพท์แล้วก็มีพร้อมพวกกางเกงครับ พวกมือสองใหม่ๆ รองเท้าครับ ครับจ้ะ ครับ โอเคโทรศัพท์โอ้โหร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ร้านโทรศัพท์ร้านใหญ่โตเลยนะครับท่านผู้ชม เออใกล้ดีไหม ใกล้ดีนะหนังวันนั้นไปตกเบ็ดวันนั้น เสื้อผ้าสวยๆครับผ้ามือสองนะครับท่านผู้ชมนี่ ผ้ามือสองใหม่ๆก็มีนะครับแต่มีรองเท้า นะครับ เราเดินชมบรรยากาศในตลาดนะครับช่วงตอนเย็นๆครับตอนเย็นพวกเสื้อผ้า ติดฟิล์มโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ก็มีเยอะ ครับในตลาดนะครับนี่มาถึงจุดวงเวียนก็จุดนี้เป็นสุดทางเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ทางซ้ายมันก็ไปที่สนามมวยนะครับไปออกอ่าวทะลุอ่าวนางได้นะครับ ก็จุดนี้ก็วนมาจากที่ตลาดนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นสายตรงนะครับท่านผู้ชมเป็นสายตรงเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็รถจะวิ่งได้นะครับท่านผู้ชมรถวิ่งได้ ครับ เนี่ยรถวิ่งได้ ก็จะจอดรถอยู่แถวเนี้ยแถวริมถนนได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ตลาดก็จะปิดถนนอยู่หนึ่งซอยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเดินไปที่อีกจุดครับไปดู มาสุดทางครับท่านผู้ชมก็โอเคได้เดินทางกลับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปให้ได้ชมกันต่อไปนะครับคลิปก่อนก็เจอกันอีกสวัสดีครับ